อ้าว นี่พ่อหมายเอาเชลยออกมาให้เบิ่งแล้วครับ อันนี้
เชลยเจ้าหวานเย็นหนึ่งตัว
ครับ บ้านใดพ่อหมาย เชลยตัวนี้บ้านใด โคกสูงคูขาด มันขึ้นหนองกี่เนาะ อำเภอหนองกี่ครับผม โอ้ย เบิ่งคาสูงนี่แหละพี่น้อง งามครับ งาม นกตัวนี้ งาม เสียง
เสียงเหนียว เสียงบ่ฮู้ว่ามันรถ
สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผม ทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับ สวัสดีอาจารย์พี่น้องผู้ที่เลี้ยงนกเขารักนกเขาครับผม แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ พาพี่พาน้องครับผม แวะมาเบิ่งทีมงานเนาะครับเนาะ ทีมงานออกมาต่อนกครับผม อยู่ระหว่างทางผมไปเบิ่งงานพอดีครับ เลยโทรถามข่าวกันครับ ว่าหมานแล้วตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเบิ่งมาชมนำครับผม ทีมงานต่อนกเขาใหญ่หนองหงส์นะครับเนาะ เวลาประมาณ 9 โมงกว่าครับ อากาศกำลังดีครับมื้อนี้ มาถึงหมายแล้วนะครับเนาะ เนี่ยเสียงนกป่าขันรอบๆ นี่สองสามตัวครับผม แต่ว่ายังบ่เห็นทีมงานครับผมเนาะ ว่ากำลังย่างลงไปใส่นกครับผมนี่ หมายที่สองครับ หมายแรกได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ วันนี้ขยับมาหมายที่สองครับผม เอา เดี๋ยวย่างไปหาทีมงานครับผม อ้าว นี่เด้ทีมงานต่อนกเขาใหญ่หนองหงส์ พ่อหมายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจักคนมื้อนี่
มาสองคน
มาสองคน ได้ข่าวว่าหมานแล้ว
แบบใจๆ เลย
แบบใจๆ เลย โอ้ อากาศดีครับ ได้ข่าวว่าหมานแล้วแม่นบ่
ได้หมานเลย แต่ได้แต้มหนึ่ง
ได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม อันนี้
รถไถกวนหลายก็เลยย้าย
อันนี้มาย้ายมาหมายที่สองนะครับเนาะ
หมายที่สอง
ใส่แล้วเรียบร้อยนกต่อ เพิ่งใส่ครับผม
เพิ่งเอาใส่ บ่ทันได้ขันให้ยุ่น
ครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ลมบ่แฮงปานใดเนาะ แต่ว่าสายๆ นี่บ่แน่ครับ ว่าช่วงนี้สายๆ ช่วงบ่ายช่วงสายนี่ลมครับผม ก็ช่วงเช้านิ่งเงียบดีอยู่ครับ
อากาศดีตัวมื้อ
มาสองคนกับผู้ใดพ่อหมาย
ลูกน้องกับเจ้าหลุย
กับลูกน้องนะครับ ลูกพี่หลุย เซียนหลุยครับผม
มากับเซียนหลุย
ครับ นี่นะครับ อาจารย์ใหญ่ทีมงานต่อนกเขาใหญ่หนองหงส์เนาะ กับพี่หลุยนี่ยังบ่กลับมาครับผม เอานกลงไปใส่ครับผม
ใส่อยู่ บ่ทันเห็นกลับมาอยู่
ครับ เป็นไงครับ มื้อเช้าหมานแล้วตัวหนึ่ง
หมานแล้วตัวหนึ่ง พู้นกำลังสอดมาอยู่ มาทางพู้นบัด
โอ้โห ผลมาแล้วครับผม เดี๋ยวจังใดคุยกัน เป็นไงพ่อหมาย ตัวมื้อเช้าคือบ่
เอาเป็นหูปงามของเขาเจ้าอยู่ว่ะ สังเกตแล้ววันออกไป
ครับ
มันเป็นนำโคกคือเขาเจ้าว่าอีหลีติมา นี่ซั่นดอก เป็นฮูกงามอยู่
ครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นแม่นบ่มื้อเช้านี่
ว่าได้ลุ้นเลย
มันเป็นอาการจั่งใดครับ
มันบ่ได้ยินเสียงแล้ว รถไถตุ้มหัวมันเอาไปทั้งรถปลูกรถปั่น
ครับ ผมก็โทรถามครับ โทรถามข่าวว่า
มันเลย
ได้ลุ้นเลยครับ นกเข้าสู่โตแต่ว่า
นก
เหนียวแน่เนาะพ่อเนาะ
เข้าไปสามสี่ตัวแต่ข้อสำคัญว่าจักถืกตัวใดมันบ่ได้ยินเสียงมัน
ครับ เออ บัดทีนี้โตสิถืกนี่ก็ว่าเหนียวแน่เถียงดี บัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดค่อยได้มันบัดนี้
<laughs>
ไปขยับต้นคือขยับคอน
ขยับคอน
ไปขยับคอนครับ เรียบร้อยเลยนะครับเนาะ
ก็สิได้
ครับ
เปลี่ยน นี่ครับ คอนใหม่
มาจักตัวพ่อหมาย
มาสาม
มาสามตัวครับ ใส่ไปแล้วสองอัน ตัวนี้เนาะ หมานมื้อเช้า
ตัวนี้แหละตัวมัน
เจ้า
หวานเย็น
เจ้าหวานเย็นครับ นกต่อหลักพ่อหมายครับนี่
เจ้าหวานเย็น
เอ้า ลูกพี่หลุยมาแล้ว สวัสดีครับ ลูกพี่หลุย
สวัสดีครับ
ขันไป เอานกไปใส่
เหียกแล้วอยู่หั่น
นี่ครับ เจ้าหวานเย็นครับ กำลังเริ่มจับเชลยครับนี่ นกต่อหลักครับ
ตัวนี่ละ
ติดเรื่อยๆ ติดต่อเนื่องเลยครับตอนนี้เนาะ
ช่วงนี้เป็นหูเก็บเชลยอยู่ช่วงนี้
นี่ครับ ขนเชลยยังติดซ่านพะเนียดอยู่เลยครับผม ว่าย้ายมาปลดเชลยออกก็เลยพักก่อนครับผม ใส่ไปตัวหนึ่งเนาะ
ตาดอยอยู่หั่น คนหลายแถวนี้เขาบ่ขี้คร้านคือบ้านเฮาเนาะ
ครับ
คนหลาย คนบ่ขี้คร้าน
เป็นตาหมาน เป็นตาหมานอีกบ่นี่ คือคอนที่สอง หมายที่สอง
บอกว่า
ลุ้นเนาะ ลุ้นไปนำกันครับผม
แต่จะแค่ลุ้นละคือ
ครับ เอ้า เดี๋ยวให้
เงียบ
เดี๋ยวให้พ่อหมายเอาเชลยออกมาให้เบิ่งครับผม อ้าว นี่พ่อหมายเอาเชลยออกมาให้เบิ่งแล้วครับ อันนี้
เชลยเจ้าหวานเย็นหนึ่งตัว
ครับ บ้านใดพ่อหมาย เชลยตัวนี้บ้านใด
โคกสูงคูขาด
โคกสูงคูขาด มันขึ้นหนองกี่เนาะ
มันขึ้น
อำเภอหนองกี่ครับผม โอ้ย เบิ่งคาถุงนี่แหละพี่น้อง งามครับ งาม นกตัวนี้ งาม เถียง
เสียงเหนียว บ่ฮู้ เสียงบ่ฮู้ว่ามันรถไถงั้นก็
รถไถ รถไถ รถตัดอ้อยกวนครับ ได้ยินพอฮู้ว่าเป็นนกนี่แหละ
ล่างๆ จักว่าสิถืกตัวใดบ่เข้าใจ
แต่ว่านกงามครับเนาะ
นกงาม นกตัวนี้
นกงาม เหนียวพร้อมครับ
งาม
ไปย้ายคอนเนาะ พ่อหมายค่อยได้เนาะ
เอ้ย ไปย้ายคอนเพียกหาเอาจังค่อยได้ไหม
ต้นเดียวแหละครับ แต่ว่าได้ขยับคอนหา
ขยับคอนหาเอา
ครับ เป็นได มีจุดเด่นจุดหยังจังใดบ่พ่อหมายตัวนี้
ตัวนี้
แต่ว่าเบิ่งรวมๆ อะงามเนาะ
เบิ่งรวมๆ รู้สึกว่าหน้าขังอยู่ นกตัวนี้หน้าขังเลยล่ะ
เอาหมาย
ขนคอขนหยังก็ลามลงเลิกดี
ครับ สอตา สอตานี่ชัดหนาพร้อม
ตาก็ชัด
นี่เสียงเพิ่น
งามงามงาม
อันนี้ครับ จังค่อยขันบัดนี้นะ
นี่ครับ
โอ้ย สิบ้าเอ้ย บ่ออกจักเทื่ออะไรก็ได้
ครับ นกต่อกำลังเริ่มขัน อีกตัวหนึ่งของลูกพี่หลุยกะเรียกแล้วเนาะครับเนาะ แม่นบ่ ได้ยินเสียงเรียกอยู่ครับ อาจจะเห็นนกป่าบิน อยู่ฝั่งนี้ครับผม เอา จั่งใดให้ทีมงานลุ้นไปนำกันครับผมเนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆ นี่ครับ นกต่อกำลังขันครับ ย้ายหมายที่สอง ต้นที่สอง อีกตัวหนึ่งของพี่หลุยส์ก็ได้ยินเสียงเรียกครับ บางหันนี่ ได้ยินเสียงเรียกครับ น่าจะมีนกป่าบินผ่าน หรือว่าเห็นนกป่าครับผม
มันมีนกแบบนี้แหม เขาเห็นหน้าปังตัวเดียวน่ะ
อยู่ระหว่างทางผมไปเบิ่งงานพอดีครับ สำหรับผมบ่ได้เอานกมาครับ ผมแวะมาเบิ่งกับทีมงานเนาะ อยู่บ่ไกลกันครับ ใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นบ้านกระเดาครับ บ้านกระเดาโนนแดงเนาะ อำเภอหนองหงส์ครับ บ่ไกลครับผมนี่ ได้ข่าวว่าทีมงานมา แล้วก็ทางผ่านผมไปเฮ็ดงานพอดีครับ ก็เลยแวะมาชมนำเนาะ
เอาบักกะล่มตัวไปเปลี่ยนเอานกอีกล้วยตัวมาเล่น
ครับ
เอาตัวนั้นเอาไปต่อ เอาไปฝึก ฝึกเสร็จทีแรกก็โตนลงมาแล้วเทิงปลายพุ่น ติดไว้ ติดตัวหนึ่งนี่ บ่ติดอีกจ้า เสียบัดตัวใดเข้าไปเจอดอกเบิดทั้งสองทั้งสาม โอ้ย มันเป็นอีหยังล่ะนกตัวนี้กันดอก เข้าไปมันคู่ทัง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 คู่
เสียงมัน
เงียกเด้งคู่
เสียงมันอยากใหญ่นำเนาะ
เออ มันทางนกกาโคตร เลยบ่ได้จักเทื่อ เอา กล้วยมึงเอาไปฝึกเนี่ย กูฝึกบ่ได้ดอก สนุก กูใจฮ้ายว่า เลยบอกจิตไทยเอาไปไว้นำจิตไทย เลยเอาตัวนี้มาซั่นเด้ ได้ตัวใดมันสีเกี้ยงๆ ตัวเก่าๆ แน่เด้อ กูจังสิเอาตัวนั้นล่ะ ว่าซั่นว่า ผมต่อได้นกเก่า คือสิเป็นนกเก่าบักแม็กว่าคือ ว่าซั่นว่า มันปล่อยมาซะได้ ว่าซั่นว่า เอาตัวนั้นละ เอาเข้ามาให้กูเลย ตัวว่า มาเอาบักกันดูๆ นี่ไป หนวกหูกูละมึงกัน มันว่าอยู่คอกงัวก็แม่นมันได้ขันอยู่เบิดมื้อ เอาไปต่อบ่ได้ เขาบินเข้าไปคราวเดียวก็เจอดอก โอ้ย นกจังใดคือบ่เอาจะเลยบัดนี้กัน
ครับ เสียงนกต่อกำลังเรียกครับผม น่าจะเห็นนกป่าบินครับนี่เนาะ ช่วงเวลาลงกินครับ น่าจะกำลังเริ่มขึ้นครับนี่ เวลา 9 โมงกว่า 4 โมงเนี่ยครับ 10 โมงเนี่ยนะ เสียงนกต่อครับนี่ เสียงนกต่อพ่อหมายกำลังดึงนกครับผม เอ้า เดี๋ยวปล่อยให้ทีมงานพ่อหมายกับพี่หลุยลุ้นต่อครับ ผมสิขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเนาะ พาพี่พาน้องแวะมาเบิ่งบรรยากาศครับผม เอ้า หมานบ่หมานจั่งใดค่อยส่งข่าวเนาะพ่อหมายเนาะ
ค่อยว่ากัน จั่งค่อยว่ากัน
เออ ค่อยโทรถามข่าวกันครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องแวะมาเบิ่งบรรยากาศครับผม ไปเบิ่งนกต่อนกเชลยครับ หมานแล้วตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็หมายที่สอง คอนที่สองของเช้านี้ครับ โอเคครับ เอ้า จั่งใดค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องนำครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปพ่อหมาย ลาพี่ลาน้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อยพ้อกัน สิหมานอีกอยู่ดอกนี่ นกป่าก็เริ่มขึ้นแล้ว ไปครับผม
ขึ้น